สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Updater แหล่งรวมข่าวสาร และรีวิวรถยนต์ที่อัปเดตที่สุด เพื่อคุณวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV ขวัญใจคนไทยรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Toyota Fortuner 2025 บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ธรรมดาเพราะทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีจะเต็มแบบสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Fortuner 2025 มาในลุคใหม่ ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งกว่าเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง พร้อมเสริมความภูมิฐานด้วยเส้นหน้าสายที่เฉียบคมรับกับไฟหน้าแบบเลดเมทริกซ์ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ยาวต่อเนื่องเสริมความสปอร์ตอย่างลงตัวล้ออัลลอย ขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ก็ดูโดดเด่น ไม่แพ้กันเรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความหรูหรา และพรีเมียมมากยิ่งขึ้น พูดถึงเรื่องสมรรถนะ Fortuner 2025 ยังคงความแกร่งในสไตล์ SUV แท้ๆ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด ประมาณ 224 แรงม้าแรงบิดจัดเต็มถึง 550 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางดำเรียบๆ หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหดเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นเรื่องสนุกและมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง พอเข้ามาด้านในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Fortuner 2025 ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ภายในที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความพรีเมียมวัสดุภายในใช้หนังแท้เกรดพรีเมียมพร้อมเดินตะเข็บอย่างประณีตเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มความสบายในทุกการเดินทางหน้าจออินโฟเทนขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็เพลินไม่มีเบื่อ ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota จัดเต็มมาให้เช่นเคย Fortuner 2025 มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะ ในส่วนของราคา Fortuner 2025 เปิดตัวมาเริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งความหรูหราเทคโนโลยี และสมรรถนะถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Ford Everest หรือ Isuzu MU-X ซึ่ง Fortuner ใหม่ ก็ยังคงได้เปรียบในเรื่องความทนทานการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากและเครือข่ายบริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ยังคงเป็น SUV ที่หลายคนไว้ใจและเลือกใช้กันอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือสรุปความน่าสนใจของ Toyota Fortuner 2025 ที่เราอยากนำมาฝากกันในวันนี้ครับ ถ้าใครกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งความหล่อความแรง และความปลอดภัย Fortuner คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Updater ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และรีวิวดีๆ แบบนี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ